ก็พี่ไอครับ
สมเดชครับ
ชื่อไอเนาะ ชื่ออะไรนะ
สมเดชครับ
พี่สมเดชได้หลายไหมนายจักไหล
ได้ 7ไร่ครับ
ได้จักอุ้มจักเอ่ยจักโล
สองครับ
สอง
สองอุ้ม
ถือว่าปีนี้โอเคไหมในสายตา
ก็ ได้อยู่ครับ
ได้อยู่เนาะ
ครับ
พอได้กำไร
พอได้อยู่ครับ
พอได้เลี้ยงลูกๆเต้า
ครับ
ถือว่าเขาดีไหมทันน้ำทันเอ่ยเขาไหมทันไหมฝนทันอะไรกันเหมือนบางคนเขาตากฝนนี่
ก็ วันสองรอบครับ
สองรอบ
ครับ
ทำไมรอบแรกเสีย
ก็มันไม่ขึ้นครับ
น้ำมันเอ่ย
มันแรง
เอาตอนนั้นน้ำไม่มาเนาะ
ครับ แล้วก็
อ๋อฝนไม่มาฝนเนี่ย โอเค
หว่านสองครั้งครับ
อันนี้สมาชิก
ครับ
พี่น้อง โอเคครับเหนื่อยไหมนาย
ครับ
ไม่เหนื่อยโอ้ดีละทำไปเรื่อยๆกัน <laughs> แต่จะเย็นเลี้ยงเขา <laughs> แข็งแรงแข็งแรงอันนี้สวนนี่ขายเลือกเก็บไว้ทำพันธุ์
ครับ
เก็บไว้ทำพันธุ์ ก็ถือว่าอันนี้นาโซนไหนครับเนี่ยน้องอ้อหรือ
ด้าน
ใกล้ๆนี่เนี่ย
ครับ ด้านโน้นตะกัวก็มี
อันนู้นฝั่งอันนู้นเนี่ย
ครับ
โอ้ตอนแรกเห็นน้ำไม่ค่อยได้เลยเนาะฝั่งอันนู้นนะช่วงนี้
มันก็เป็นเหมืองเป็นไรนี่แหละ
เนาะ ไม่ได้ ครับแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยทุกคนครับครับ เองครับมาเก็บของเก็บน้ำตอนนี้เขาบ้านเองก็ เกี่ยวได้ทยอยมาสักครึ่งหนึ่งแล้วครับเนี่ย 40-50% ก็ทยอยบางเจ้าก็ยังแบบยังเขียวอยู่เพราะอาจจะ ทำล่านะครับครับแต่อยู่ตอนนี้อยู่ฝ่ายน้องงอนะครับอยู่ทางน้องอ้อโซนตะกุน้องตะกัวไอ้บ้านน้องตะกัวครับร่ำรวยทุกคนนะครับสวัสดีครับโชคดีไม่ตั้งใจครับ